สวัสดีครับ ทัวร์เที่ยวลาวด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูง ไทยลาวจีน วันนี้จะขอรีวิวการท่องเที่ยวเพื่อ ทำบุญที่หลวงพระบางนะครับ โดยผมเองดรสมนึก นนธิจันทร์กับทีมงาน ซึ่ง ใน โปรแกรมของเรา สิบสี่ โปรแกรมมีผู้สนใจที่เตรียมตัวที่จะเดินทางช่วงไปปฏิบัติธรรมหรือไปทำบุญที่ วัดในหลวงพระบางมีประมาณ สี่ถึงห้า คณะนะครับ ซึ่งผมก็เลยได้จัดโปรแกรมเฉพาะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นการทัวร์ท่องบุญนะครับ ไปทำบุญในวัดอุปถัมภ์ที่หลวงพระบาง วันนี้ก็ได้เตรียมตัวเดินทางไปเพื่อสำรวจนะครับในไปเดินเดินทางไปร่วมกับประธานบริษัทนะครับ โดยที่เราเน้นที่ วัดเวียงทองหรือวัดเวียงคำของลาวนะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบาง แล้วก็ ดูต้นกำเนิดวัฒนทางวัฒนธรรมของหลวงพระบางโดยเฉพาะเลยซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ มี สภาพคงอยู่อย่างสมบูรณ์ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะรีวิวให้ทราบว่าเราเดินทาง ไปยังไงนะครับ เมื่อลาวเปิดแล้วเนี่ยมีอะไรที่จะเตรียมตัวให้พร้อมหรือเปล่านะครับ โดยเราได้เตรียมการรอไว้ตั้งแต่ <coughs> วันที่ เก้า พฤษภาตั้งแต่วันเปิด <coughs> ประเทศของลาวนะครับ เพราะว่าไทยเปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแต่ลาวยังไม่เปิด เพิ่งมาเปิดเมื่อวันที่เก้าเราก็เลยได้เตรียมการเมื่อเปิดเสร็จปุ๊บเราก็เดินทางร่วมกับท่านประธานบริษัทไทยลาวลาวท็อปทราเวลนะครับ โดยผมกับคุณวิไลได้เดินทางไปกับคณะอีก สามสี่ คนนะครับ ออกจาก การเตรียมตัวนะครับ เริ่มเดินทางจากสถานี นครหลวงเวียงจันทร์ไปที่ หลวงพระบางนั้นนะครับ อันดับแรกเลยวันแรกก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ วันแรกไปซื้อตั๋ว ไม่ทันการเดินทางก็ต้องจองไปวันต่อไปนะครับ เราก็ไปที่ ที่ขายตั๋วนะครับกับคุณวิไลเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปจองในเดินทางในวันที่สิบ ชื่อมันก็เป็นบ่อนขายปี้ก็คือที่ขายตั๋วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในสถานีนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ในคุณคำล่าซึ่งจะเดินทางไปด้วยเนี่ยไม่ตั๋วไม่ทันก็ต้องไปซื้อที่ห้างที่ห้างหมดก็จะต้องไปหาซื้อที่อื่นๆที่จะไปกับเพื่อนได้เนี่ยแหละครับนะครับ การเดินทางไป นครหลวงเวียงจันทร์เราก็ใช้เงินกีบอย่างเดียวนะครับ ดอลลาร์ก็ไม่ค่อยสะดวกเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยคล่อง นะครับ แต่เราเลยต้องใช้เงินกีบของลาว โดยใช้เงิน <coughs> ถอนในธนาคารในตู้นะครับของเพื่อน แล้วก็แสดงตัวก็คือบัตรประชาชนหรือบัตรผ่านแดนที่เราได้มาหรือพาสปอร์ตร่วมกับ หนังสือแสดงการฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับเพราะนั้นก็เราต้องเอาหลักฐานว่าจะเป็นกระดาษหรือจะเป็น ภาพอยู่ในคลิปก็ได้นะครับก็คือภาพอยู่ในแพดเพราะนั้นของผมมีอยู่ในแพดก็ มาแสดงก่อนว่า บัตรได้ฉีดวัคซีนครบโดสหรือเปล่านะครับพอได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกตั๋วให้จาก นครหลวงเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงประมาณสามร้อยกว่ากิโลเนี่ย ก็ ค่าตั๋วประมาณท่านละชั้นสองประมาณท่านละพันบาทนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท เพราะว่าค่าเงินไทยแข็งกว่าค่าเงินลาวเยอะช่วงนี้เราก็ได้เปรียบนะครับทีนี้ขึ้นรถไฟ <coughs> นะครับก็จะแบ่งเป็นช่องช่องนะครับคือเขาให้ขึ้นไปยืนรออยู่เป็นหน้าตู้หมายเลขเลยเขาจะติดรูปหมายเลขให้เรานะครับเพราะนั้นขึ้นรถไฟก็คล้ายๆกับขึ้นเครื่องบินเป็นตั๋วนะครับรอบนี้เนี่ยยังมีอยู่เจ็ด แปดอ่าแปด เอ่อแปดตู้นะครับแปดขบวน แปดตู้นี่แหละนะครับโดยการขึ้นรถไฟปุ๊บเมื่อรถไฟมานะครับความวุ่นวายภายในก็ธรรมดานะครับเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยอันนี้เปิดมา ห้าหก เดือนแล้วก็สภาพนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่บริหารก็ ให้ขึ้นข้างหลังพวกลงจะลงข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วนะครับตอนนี้
การสับเปลี่ยนกันเพราะนั้นก็ช้า
หกโมงพอดีออกจาก
เดินทางสองชั่วโมงนะครับมาถึง
นครหลวงเวียงจันทร์ สี่โมงนะครับสองชั่วโมงเต็มพอดีเป๊ะเลยนะครับ
นครหลวง
วันนี้
พระบางนะครับตอนนี้ยังอยู่ในสถานี
มี จอดกลางทางอยู่ครั้งหนึ่งประมาณห้านาที
หลวงพระบางนะครับก็จะ
นอกนั้นก็ปกตินะครับ เพราะว่ารถถ้าถ้าไม่จอดจะมาถึงก่อนเวลานะครับเพราะฉะนั้นมาถึงเวลานี้พอดีเลยสถานี
แนะนำตัวนิดหน่อยนะครับก็คือมาถึงเมืองหลวงพระบางแล้วนะครับลงจากหลวงพระบางใช้เวลางีบเดียวนะครับเพราะว่าข้างนอกก็ดูไม่ค่อยทันนะครับมีแต่
หลวงพระบางนะครับตอนนี้มาถึงแล้วครับ
อุโมงค์กับ ภูเขามาเราก็มาที่วัดเวียงทองเลยนะครับ วัดเวียงทองซึ่งเป็นวัดหลวงวัดสำคัญของหลวงพระบางเลยท่านก็จะเห็นภาพข้างในของวัดเนี่ย ถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมขั้นสูงนะครับแล้วก็โบราณที่หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับคือความละเอียดละออถ้าจะพูดไปก็คือในสไตล์ของเขาใช้ไม้สัก ต้นเป็นลำต้นเป็นเสาแล้วก็เนี่ยครับสลัก รูปลาย กนกนะครับสวยงามแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวัดอาจจะก็จะมีภาพพระบางจำลองนะครับเพราะว่าในวัดตัวจริงก็จะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับตรงนี้ก็เลยให้ดูก่อนว่านี่คือพระบางนะครับซึ่งเป็นตัวองค์จำลองซึ่งอยู่ในโบสถ์ในวัดเวียงคำนะครับซึ่งเราก็เอามาให้ท่านดู <coughs> เสร็จจาก ดูใน ภายในอุโบสถนะครับบางวันท่านไป โชคไม่ดีไม่ได้เข้านะผมไปเนี่ยโชคดีเลยคนที่ไปด้วยกันบางคนก็ยังไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะครับก็ต้อง พูดภาษาลาวหน่อยเพื่อให้เขารู้ว่าเป็นคนลาวเขาเปิดให้ดูอย่างเรียกว่า ตามสะดวกเลยนะครับ ผมเองก็ได้ใช้เวลาในนี้แหละสำรวจเอามาให้ท่านดูนะครับ ซึ่งความวิจิตรพิสดารนะครับ <coughs> ทั้งระบบเนี่ยนะครับในโบสถ์หลังนี้เนี่ย เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์อยู่สำคัญนะครับ ซึ่งเราอาจจะ ถอดรหัสได้ไม่ครบหรือเข้าดูได้ไม่ถึงแต่ ดูภายนอกในสภาพแบบนี้นะครับ ท่านมาก็จะได้เจอเองแล้วก็เข้ามาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่าเคารพนับถือแบบโบราณ <coughs> นะครับ แบบโบราณแบบโบราณของแท้ <coughs> ในวัดนี้ก็จะมี สถูปหรือว่าเล็กๆอยู่ข้างนอกกันนะครับ ซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมที่ <coughs> ในสมัยเดียวกันนะครับ ล้านช้างซึ่ง ดูแล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าคงสภาพอยู่ได้ถึงขนาดนี้โดยห้องไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะครับ เสร็จการ เดินทางนะครับ เราก็ คือช่วงที่เตรียมตัวที่จะเดินทาง กลับมา หลวงพระบางมาเวียงจันทร์แล้วนะครับ ก็ให้ดูภาพอื่นๆอีกสักนิดหนึ่งอันนี้นะครับเป็นบริเวณของ ที่นั่งรอรถไฟนะครับ ซึ่ง จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ คือถ้ามาช้ากว่า สามสิบ นาทีเนี่ยเขาอาจจะปิด แล้วก็ให้ตั๋วคนอื่นไปนะครับ ถ้าไม่มาแสดงตัว แล้วก็วัดที่เราจะไปทำบุญเนี่ยนะครับ ก็ วัดจตุรคามยินดา วัดจตุรจินดานะครับ อยู่ หมู่บ้านผาสุกก็ คิดว่าวัดนี้เราจะเป็น ฝ่ายอุปถัมภ์ของประเทศไทย แล้วก็มี วัดป่านะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมได้ดี ก็คือเป็นวัดป่าอันหลังเดียวใน หลวงพระบางที่ทุกคนไปก็ส่วนมากจะเข้าไปนมัสการแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วม กิจกรรมกับเราเพื่อที่จะไปทำบุญในช่วง เข้าพรรษาเดือนกรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ก็ หกเจ็ด คณะได้จองมา แล้วก็มีพระจากต่างประเทศนะครับ ทั้งญี่ปุ่นทั้งสวีเดน แล้วก็ ในประเทศไทยมาจากอเมริกา ตอนนี้วันที่ผมไปก็มีคณะของพระเนี่ยเตรียมตัวจะเดินทางตามมาอีกสามรูปนะครับ ซึ่งก็เป็นมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผมก็ได้ประสานงานไว้แล้ว เพราะนั้นคนไทยที่อยู่ตรงนี้ครับ ในลาวก็คือบ้านพี่เมืองน้องกันไปเที่ยวไปดูไปชมเห็นความแตกต่างนะครับ ไปกับเรา ลาวท็อปทราเวล ดรสมนึก นนทิจันทร์และทีมงานครับ วันนี้สวัสดีครับ